เดี๋ยวเราสามคนนะครับ จะไปเยาวราชกัน ไปเลยเยาวราช go
ทุกคนครับตอนนี้เราถึงที่เยาวราชแล้วนะฮะตอนนี้ก็มีเกมมาเล่นวันนี้ challenge ของเราก็คือ นี่เราจะมียอดเงินนะครับให้คนละห้าร้อย สามร้อย สองร้อยตามที่ว่าใครจะจับได้เรามาเริ่มเลยห้ามโกงนะ
หนึ่งสองสามเฮ้ย
สอง
โอ้ยห้าร้อย
ตัวเองโกง <laughs> เองโกงวะเนี่ย
ไม่ได้โกงเราได้กินอิ่มสุดนะคะทุกคน
อันนี้สองร้อย โอ้โหอันนี้ได้สามร้อยนะครับ ไปไปร้านแรกเลยร้านไหนไปดูกันไปครับ
ร้านนี้นะคะหูฉลามอร่อยถ้าใครจะมากินหูฉลามต้องมาร้านนี้นะคะ แนะนำ
ถือว่ามีหลายหลายหลายร้านเลยครับทุกคนตอนนี้คนเยอะมากที่เยาวราชนะ เราเคยมาแต่ตอนที่ว่าประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน นะตอนนี้เรามา ประมาณสองทุ่ม ทุ่มครึ่งสองทุ่ม คนเยอะมาก คนโคตรเยอะเลยทุกคน อันนี้เป็นขนมปังเจ้าเจ้าดังนะ น่าจะใกล้ถึงร้านปลาหมึกแล้วนะ เพราะว่าจำร้านตรงนี้ได้ ตอนนี้เราเจออวตารเว้ยอวตารมาบุกเยาวราชด้วยทุกคน เราจะสั่งปลาหมึกของเราอะหนวดอะหนึ่งไม้ เรามีงบสองสองร้อยเราไปซื้อปลาหมึกกันร้อยหนึ่งแล้วกันแล้วก็อีกร้อยหนึ่งอะเดี๋ยวเราจะขอแฟนเราจะขอแฟนร้อยหนึ่ง
ไม่ได้ค่ะ เขามีแผนจะกินเต็มหัวเลยค่ะ
แล้ว โอ้โห ร้อยหนึ่งนะ
ไม่ค่ะ
นะครับกินหนวดแค่ไม้หนึ่งร้อยหนึ่งพอ
ไม่ค่ะ
ไม่นุกนุก
อ๋อ ก็ตัวเองมีสองร้อยก็กินแค่นั้นนะคะ
โอเค อ่าได้แต่เขาขอแฟนไม่ได้ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
น้องก็น่าจะไม่ได้ <laughs> เราได้เมนูแล้วนะฮะ
แนะนำเป็นเนื้อกับไข่แล้วก็หมึกกระดองแต่ได้เลย อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
หนวดปลาหมึก สาย
กี่ไม้จ้าสอง
สองไม้อ่าครับนุกครับ
ชื่ออะไรอะพี่ หนวดสองไม้พี่นุก
ปลาหมึกนะคะ มีปากปลาหมึก หนวดแล้วก็เอ็นนะคะสามไม้สองร้อยยี่สิบหมดไปแล้ว ตอนนี้เราเหลือ สองร้อยแปดสิบค่ะ ไม่ไหวแล้ว
หัวอุยหายไปไหนวะ อันนี้นะครับเป็นร้านหมูกรอบที่อยู่ข้างๆร้านปลาหมึกเนาะยังไงก็มาอุดหนุนนะร้านนี้นะ อันนี้เราก็ได้มานั่งแถวแถว เสาแดงนะไม่ใช่เสาชิงช้าแดงนะ เราก็มานั่งตั้งป้อมกัน ตรงนี้ <laughs> สรุปว่าผมก็คือกินอันนี้ ด้วย อ๋อมานั่งกินกันดีฟ่า กินนี้ก่อนนะทุกคน อืม เฮ้ยอร่อย อร่อยจริงหมูกรอบตอนเนี้ย เขาอยู่ข้างๆร้านปลาหมึกเลย แม่โกหก แม่ลอง อ่ะนี่แล้วกัน ไปทางนั้นนี่ไป
อืม
เนี่ยอร่อยเนาะ
ดี
อร่อย รสจะจะเจียวตูดเอา ขอความจริง กรอบไหม
กรอบ
กรอบอยู่แม่กรอบอยู่ก็กรอบอ่ะ
อืม
เอออร่อย
อร่อยอืม
มันจะออกเค็มๆนะครับทุกคนแบบแบบเค็มเพราะว่าเขาหมักอะรสชาติดีรสชาติดี ตอนนี้เรามากินหอยนางรมสุราษฎร์นะ ตัวละเก้าสิบบาทมีงบสองร้อยจริงทุกคน แต่ว่า <laughs> ใช้ไปแล้วหนึ่งร้อยบาทซื้อ ปลาหมึกไปเนาะ เอาอีกร้อยหนึ่งแล้วกันตัวหนึ่งแล้วกันอันนี้ตัวหนึ่งครับ โอ้ตัวใหญ่สุดเลยนะทุกคนดู โคตรใหญ่ ไม่ต้องพูดเลยดีกว่า น้ำลายแตกน้ำลายไหล อืม โดน หมดแล้วครับวันนี้สองร้อย
ขายยังไงจ๊ะ อ๋ออันอันละสี่ ค่ะ หนูเอาอันนี้สองแล้วก็เอาอันนี้สองค่ะ ทำสดๆ ใหม่ๆร้อนๆนะจ๊ะ มาเยาวราชต้องมาแวะร้านร้านอะไรนะจ๊ะ ขนมเบื้อง อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เยาวราช
รู้รู้รู้ว่าเยาวราช หน้าอะไรนะพี่ หน้าโรงหนังนะคะ
หรือว่าข้างๆถนนนะครับ
อ่า มีหลายร้านค่ะ
แต่ร้านนี้บอกได้เลยคำเดียวเลยว่า
ยังไม่รู้ <laughs> ต้องอร่อยเนาะเจ๊เนาะ เรามาลองดูชิมดูนะคะ สี่สิบนะคะ
อร่อยไหมครับนี่ ไม่พี่ไม่เก็บไปกินเองเหรออร่อย
<laughs> ไปเล่นที่อื่นไป
อันนี้คือไส้
ใจเย็นใจเย็น
นี่เป็นไส้กุ้งไส้กุ้งไส้เค็มเนาะอันนี้
มีหลายไส้นะคะ แต่เราชอบกินไส้หวาน สี่สิบนะคะ ของเราเนาะ เราใช้ไปปลาหมึก สองร้อยยี่สิบ บวก หมูกรอบ หนึ่งร้อย เราใช้ไป สามร้อยหกสิบ เรายังมีงบเหลืออีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เราซื้อมาสองไส้นะคะ เป็นคนที่กินแค่ไส้หวาน จะมีไส้ครีมที่เป็นฝอยทอง แล้วก็ไส้ฝอยทองบวกพุทรานะคะ กินไข่ซี กินไส้ครีมฝอยทองก่อนค่ะ อืม กรอบมาก กรอบอร่อย ร้อนอร่อย
อืม
อร่อย
อร่อย
อืม ดีมาก นี่ใครผ่านมาแวะมา มาช่วยสนับสนุนน้องได้เลยนะคะ น้องเก่งมากเลยอะและและตอนนี้เราก็เหลือเงินแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแหมใช่ ตุ๊กตาเหลือเท่าไหร่
เหลือสองร้อย
เหลือสองร้อย แล้วก็มีอีกสาวท่านหนึ่งนะคะ เหลือสองร้อยเต็มๆค่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็นหมูสะเต๊ะขายเป็นชุดนะครับทุกคนอ่าโอ้โหอันนี้มีคนอยากกินองุ่นนะฮะโลห้าร้อยครับ
ห้าร้อยอ่ะเกินงบอ่ะ
อันนี้คือโลนึงโอ้โอ้
เกินงบกินไม่ได้เสียใจมาก
เกินงบนะฮะทุกคนวันนี้เกินงบที่เราตั้งกันไว้
อยากกิน
เสียใจไหมครับที่เกินงบ
เสียใจ
เมื่อกี้เหลือร้อยยี่สิบนะคะ อยากกินเฉาก๊วย สามสิบบาท เอาไซส์ เอส พอ ก็จะเหลือ เก้าสิบบาท ขอบคุณค่ะ เย้ ไปกินค่ะ เราต้องซิมค่ะ เราซื้อที่ไหนเราต้องซิมร้านนั้นนะคะ เราซิได้ฮูว่าแสบหรือว่าแสบเฮาซิได้ฮูว่าแสบหรือว่าแสบอร่อย อืม เฉาก๊วยค่ะทุกคน
ลมควันอันนึงค่ะ แล้วก็หมูชีสอันนึง เมื่อกี้ตุ๊กตาเหลือตังค์เท่าไหร่นะ เหลือตังค์สองร้อย แล้วก็ซื้ออันนี้ไป Smoky Bite หมู อันนี้หมูชีส แล้วก็อันนี้ลมควัน สองอันยี่สิบสี่บาท ยังเหลือตังค์เท่าไหร่ คิดเลขไม่ออก
เหลือหนึ่งร้อย
เหลืออีกหนึ่ง
เจ็ดสิบหก
โอเค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท มี
อันนี้คือชีสใช่ไหม
อืม
อืมผิดอันหรือเปล่า
นี่ไงชีสอ่ะอืม
โอเค
ส่งในตาไว้ติดตึงตาแล้วเธอก็เดินหายดังนินจาหยอกเย้าไปแวบมาแล้วเธอก็หายไปโอ้ บอกได้คำว่ารู้สึกอุราแล้วเธอก็เดินหายดังนินจาหยิบแก้วฉันไป
ทุกคนครับวันนี้เราก็ปิดคลิปตรงนี้แล้วกันเนาะก็คือถ้าเอาเหลือๆเลยอะถ้ามาเยาวราชแล้วเหลือๆเลยกินเหลือๆเลยก็คืองบห้าร้อยนะจริงๆมีงบจำกัดสองร้อยสามร้อยก็ดีเหมือนกันนะจะได้รู้ว่าวันนี้จะมากินอะไรนะตั้งใจจะมากินอะไรแต่ถ้าอยากกินเหลือๆเลยผมว่างบห้าร้อยกำลังเหมาะนะที่นี่นะ ก็วันนี้ก็คงปิดแค่นี้แล้วกันตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับกลับบ้านไปนอนดีกว่านะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับ subscribe ให้ด้วยปีนี้ แล้วผมก็จะพยายามทำ YouTube ให้มากๆนะครับแล้วก็มาติดตามกันว่าคลิปหน้าจะไปที่ไหนยังไงนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย